คิตตี้ภรรยาเอสกันตพงศ์ค่ะ เรียกได้ว่าคิตตี้คริสติน่าภรรยาของพระเอกหนุ่มเอสกันตพงศ์หลังสามีวูบหมดกลางสติงานอีเวนต์ซึ่งขณะนี้ยังไม่รู้สึกตัวล่าสุดในอินสตาแกรมของคิตตี้ได้โพสต์ภาพคู่อยู่กับสามี เมื่อจับมือกันไปไหว้พระพร้อมเขียนแคปชั่นเอาไว้ค่ะ โดยแปลได้ว่าเรากำลังเดินสิ่งนี้ด้วยกันที่รักฉันรู้ว่าหลายคนอยากรู้เกี่ยวกับอาการของเอสและฉันขออัปเดตอาการของเขายังวิกฤตและหมอให้ดูวันต่อวัน ยังมีการทดสอบอีกมากมายที่ต้องทำเมื่อมีอาการของเขาดีขึ้น ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นได้ ฉันพยายามอัปเดตเพิ่มเติมขอกราบขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งสำหรับทุกการสนับสนุนเราต้องหวังและภาวนาต่อไปค่ะ